สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้พี่กิตจะพามา ซื้อวัวนะครับที่ ตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ชื่อหมู่บ้านหานฮีครับผม โอ้บรรยากาศดีนะครับหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพี่กิตกันครับ เดี๋ยวเราดูพี่กิตครับพี่กิตครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปชมดูวัวก่อนนะครับ
เป็นแม่มุมเป็นแม่มุมมาดูมาดู โอ้ นี่มันยังเขายังไม่เปิดราคาเนอะเป็นแม่ลูกสีมุมนะครับเป็นแม่ลูกสีมุมลูกใช้ได้อยู่ครับ แม่ลูกสีมุมยังไม่รู้ราคานะครับ
ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้วัวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสอบถามพี่กิตครับผมว่า
ดูวัวสวย
ลักษณะวัว ที่พี่กิตเขาเลือกซื้อมาเนี่ยเขาดูยังไงอะไรยังไงนะครับ มาดูกันครับ เอาแล้วครับเจ้าของฟาร์มเปิดประตูเองครับผม <laughs> เอาครับผม
ลูกเขาสวยดี
อย่างนี้เรียกสีมุมใช่ไหมพี่นี่
ใช่สีมุมลูกเป็นลูกโบ๊ท
โบ๊ทนะครับคุณผู้ชม
ดำครับ
เอาละ
ดำรามแต่ลูกครับอย่างนี้อนาคตเขาไปได้ครับลูกเขาไปใส่เลือดร้อยได้ ครับผมเวลาเราซื้อวัวอย่างนี้ก็ราคาก็ไม่แพงครับ
แม่เครื่องอมแต่ลูกออกมาเครื่องดำเลยนะครับผม
36,000พอซื้อ ตัวนี้ไม่ถึง40,000ก็พอซื้อ
ครับผม
ลูกก็สวยอนาคตไกล
ครับ
อนาคตก็ดีครับแม่เขาก็สวยดี เอาเดี๋ยวดูตัวไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปอ๋อ ล็อกไปเลย
ยังเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป
ครับผมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับ
คอกหน้า
ครับผมไปครับคุณผู้ชม ครับผมคุณผู้ชมดูวัวในหมู่บ้านเขานะครับ วัวฝูงนะครับผม หญ้าเขาก็ดีด้วยนะครับ
นี้ไม่กี่ตัว
ฝูงใหญ่ๆเลยครับ นู่นครับวัวที่เราจะไปดูตัวนู้นนะครับคุณผู้ชม
มี400ตัว
ครับฝูงนี้ประมาณกี่ตัวนะพี่
สองฝูงก็400
ประมาณ400ตัวโอ้ ชัดเจนครับผมท่านผู้ชม ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลนะครับ ที่มหาสารคามเราบ้านเราก็มีนะครับ ผมไม่ต้องไปถึงนครสวรรค์นะครับ วัวฝูงบ้านเราก็เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวัวของเราครับ
อยากเห็นวัวฝูงต้องตามหาต้องตามไปช่าง
เฮ้
ช่างกิจคือวัวฝูง
เอานะผู้ชมนี่อยากเห็นวัวฝูงต้องตามหาช่างกิจนะครับ ครับผม
ไม่ใช่ใครก็จะมาซื้อง่ายๆนะต้องช่างกิจนะชาวบ้านขายให้เนี่ย
<laughs> โอเคโอเคครับพี่ โอ้ บรรยากาศบ้านเขาสุดยอดเลยครับผู้ชม ทุ่งนาเขียวขจีมากครับ ถึงว่าเขามีวัวฝูงใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าหญ้าพื้นที่เขาอุดมสมบูรณ์นะครับ ฮะ
ถ่ายเลย
ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่ <laughs> นู่นครับคุณผู้ชมวัวเราอยู่นู่นครับ ตัวสีแดงๆตัวนู้น โอ้โหคุณผู้ชม
เป็นวัวไซส์ใหญ่เนี่ย
โอ้โห เขาอยู่ไกลนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ มีแต่วัวแบบวัวไซส์ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไซส์เล็กไซส์กลางนะครับ เป็นวัวไซส์ใหญ่เลย เดี๋ยวถ้าผมได้ ลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูสักหน่อยครับว่าวัวฝูงเขาสวยขนาดไหนแล้วก็มี เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ลงมาถึงที่ ทุ่งนาแล้วนะครับ ครับผม โอ้โหวัวฝูงเขาเยอะมากนะครับ โอ้ ส่วนตัวนี้วัวที่เราจะมาดูนะครับ คู่นี้ เป็นวัวที่ไซส์ใหญ่นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ150บวกนะครับ ตัวแม่เขานะครับ สีแดง แต่ว่าเป็นลูกตัวผู้นะครับ ผม ลูกตัวผู้สีเม็ดข้าวเปลือกครับ ครับ ตัวนี้ก็งามครับผม เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศโดยรอบสักครู่นะครับ สวยมากครับผู้ชมสวยไหมครับ ครับผมคุณผู้ชมตัวนี้ผมหันมาถ่ายไม่ทันนะครับตัวนี้พี่กิตซื้อแล้วครับผมแม่ลูกคู่นี้ครับผมลูกตัวผู้นะครับ สวยงามมากครับคู่นี้ แล้วส่วนเรื่องราคายังไงเดี๋ยวไปคุยกับพี่กิตเอานะครับ ครับผม คุณผู้ชมวัวที่ไปซื้อมาเมื่อตอนบ่ายนะครับ ผมตอนนี้เดินทางมาถึง คอกแล้วนะครับ ผม ก็เดี๋ยว มาดูสวดทรงองค์เอวนะครับ ว่าจะลงแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยว ผมให้จะถามพี่กิตอีกทีนะครับ ครับผมคุณผู้ชมตัวแรกครับตัวผู้ครับผม ไม่ขาอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้โหเนื้อหนัง จั๊วแท้ๆเดี๋ยวรอเขาลงก่อนนะครับ แข้งขาใหญ่เบิ่ม ดูความรอครับผม หนึ่งตัวนะครับ อันนี้แม่เขานะครับผม แม่สีแดงใหญ่เป็นไงพี่คู่นี้ ชอบไหมพี่ตัวโดยส่วนตัวพี่
สวยดีสวยดีมากดูลูก
สวยนะเอาไป อยู่ตัวไปดูลูกมันก่อนนะครับคุณผู้ชม หมวยดูแข้งขามันดู เอาคุณเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับคุณผู้ชมดูขา โอ้ยคักขนาด ครับผมพี่กิตในสายตาพี่ตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ผู้ชาย
ในสายตาพี่แข้งขาตะนอก
ผ่าน อยู่ครับ
เป็นไงพี่ครับ
สวยสวยจะได้อยู่
สวยนะพี่นะ
แข้งขาใหญ่ดีวัวตัวนี้อยู่มีถึง700
โอ
โล
้
มี700 โล
700 โลนะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นหนุ่มนะถ้าเป็นหนุ่มนี่อยู่มี700 โลครับ700 โล แม่เขาใหญ่
ครับ
และตัวเขาเองก็ใหญ่มากข้อขาเขาใหญ่
ลูกมันเนี่ยสามารถเอาไปนำฝูงอะไรได้ไหมพี่
โอ้มันขุนขายดีกว่าไหม
ขุนขายนะพี่นะ
เหนือได้เยอะเพราะว่ากระดูกเขาดีมันใหญ่ไว
ขุนขายดีกว่า โอ้
จะทับได้เดียวนะเพราะว่าบ้องเขาดีบ้องใหญ่ดี
ครับผม
บ้องเขาไม่ยาน
บ้องใหญ่
ครับอย่างนี้บ้องเล็กอย่างนี้
อายุละพี่อายุประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ตัวนี้ไม่เกิน6 เดือนนะครับ
ไม่เกิน6 เดือนโอ้ผู้ชม6 เดือนได้ซ้ำนี่นี่ ถือว่าโครงสร้างเขาดีนะครับ
ดูข้อขาเลยนะ แต่นี่อันนี้ผมจะขายแยกแล้วนะครับ เพราะหนึ่งผมจะต้องทับแม่เขาแล้ว
ครับ ผู้ชมดูข้อขา ซ้ำนี่ครับคุณผู้ชม ดูหูหัวหน้าจมูก ครบครับผม ปัดโท
บ้องก็ดี ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่
ท้ายก็ใหญ่นะครับผม แล้วตัวนี้ถ้าพี่แยกเนี่ย
ผมแยกเลยครับผมไม่รวมนะผมจะเอาแม่ทับนะ
ครับผมราคาจะแบ่งเขาประมาณเท่าไหร่ดีพี่
ครับ ไม่คุณ ตัวนี้33ครับ
33ครับคุณผู้ชมหนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมราคา33นะครับ
เนื้อหนังหนาแน่นอนครับไว้ใจได้เลย
ครับผม
ใหญ่ใหญ่ดูข้อหลัง
อลังการอลังการอลังการ
ดูขาหลังโอ้
อลังการจริงๆ โอ้ ดูท้ายดูหางดูโคนหางครับผม ปัดโท
33
33ครับคุณผู้ชมเฉพาะลูกนะครับผม แยกหนาๆใหญ่ๆแบบนี้สนใจเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรของพี่กิตไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อคนไหนสนใจยังไงโทรมาเลย
แม่ 42
แม่ส่วนตัวแม่เขาแยกออกมาแล้วอยู่ที่42นะครับ ตัวแม่สูงอยู่ที่ประมาณ150บวกนะครับผม ตัวแม่โครงสร้างดีนะครับเป็นวัวหนา โอ้โห จ่ายลูกก็งามดิ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ ครับคุณผู้ชมอันนี้ตัวต่อไปครับผมตัวนี้เป็นแม่ลูกเหมือนกันนะครับพี่กิตตัวนี้ลูกมัน โอ้ ลูกมันก็งามอยู่นะครับตัวนี้ลูกมันยังไงพี่ตัวนี้
เป็นแม่มุมโบ๊ทครับมุมโบ๊ท
แม่มุมโบ๊ทนะครับผม
ลูกมันเป็นโบ๊ท
อือฮึ
เป็นโบ๊ทออกมุมอันนี้ดีครับเลือดใช้ได้อยู่
เลือดใช้ได้
เป็นงัวไทยนะเป็นงัวไทย
อือฮึ
งัวไทย เป็นงัวไทยบ้านเรางัวไทยกลางๆนะครับนะ
ครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูหุ่นดูทรงตอนลงนะครับ
งัวไทย แม่เขาก็ไม่เกินลูกสองนะครับแม่เขาสดดีอยู่
ไม่เกินลูกสอง
แต่ก็ให้ลูกตัวเมียนะครับให้ลูกตัวเมีย เหมือนกันเลย เฮ้ยลงมาลูกมาลงมาเร็ว ลงมาเร็วมาเจอบ้านใหม่เลยเร็วมาหาพ่อเร็ว มาเร็ว
แข้งขาขาหน้ากระดำนะครับตัวแม่นี่
มาลง มาเร็ว มา ไม่กล้าลง เราต้อนรับหน่อยแล้วเราต้อนรับหน่อย
<laughs>
ยืนนะ หนึ่งสอง
โอเค
พอลงมันกลัว
ครับผมคุณผู้ชมลูกครับ
รถ ลูกสาวก็สวยนะลูกสาวก็สวยนะท่านนะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวลูกใกล้ๆกันเนาะพี่เนาะ ตัวนี้จะขายแยกลูกหรือขายคู่พี่
โอ้ไม่แยกครับลูกเล็กสงสารเขา
ขายคู่นะพี่เนาะ
ใช่เขาต้องถามใกล้ๆหน่อยไม้ไม่ได้ยินเราไม่มีไม้เราต้องถามใกล้ๆ
โอ้ <laughs> สมมุติว่าลูกค้าเขาต้องการแต่ลูกมันนี่คือยังไงพี่ไม่
โอ้ยอย่าเพิ่งไปแยกเลยสงสารมันยังเล็กอยู่
ได้แบ่งหรอกเนาะ โอ้ไม่แยกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็คือตัวนี้เดี๋ยวจะขายก็คือขายคู่
แต่ ถ้าให้ราคาดีก็แยกกันแหละ
แยกเดียว <laughs> โอ้ลูกมันสวยนะครับคุณผู้ชม
ช่วงนี้ช่างกิจแพ้เงิน
โอ้ลูกทรงนี้
ลูกสวยลูกสวย
ลูก ครับ
แม่ก็สดดีครับแม่สดดีเอาดูแม่ได้เลยนะแม่สูงอยู่130นะครับ
แม่สูง130แข้งขาหน้าขาหน้าดำนะคุณผู้ชม
130 รับแน่นอน 130รับแน่นอน
ผมไปดูเครื่องครับ
เล็บนี่
เอาเครื่องอมนะคุณผู้ชม
เป็นลูกเขาเครื่องดำเลยนะ
ใช่ครับ
หลังแตกด้วย
เดี๋ยวดูลูกมันต่อคุณผู้ชม ลูกหน้าดำแข้งขาดำนะครับขาหน้าดำ
ดำเอาไว้ว่าเพศดำ
หางแตกหีดำนะครับผมโคนหางดูสวย
เบอร์หนึ่งมีให้เห็น แม่ก็สดดี
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอย่างนี้พี่
39ครับ
39คุณผู้ชม ราคาอยู่ที่ 39ได้แม่ลูกนะครับผม
เลยพอเล่น ช่างเกียรติบอกเลยว่าพอเล่นครับคู่นี้ไม่ถึง 40,000พอเล่น
40,000ไม่ถึง40,000
เนี่ยลูกเขาสวย เกือบ 40,000แต่ว่าท้ายดี จิ้มดี
ครับ
มีเบอร์มีลึงให้เห็นนะครับแม่เขาก็สดดีไปได้อีกไกลครับ ลูกเขาใส่เลือดร้อยได้เลยบาร์มันเลือดร้อยได้เลยครับ
ลูกถ้าใส่เนี่ยคือต้องเอาใส่พ่อแดงๆใส่หรือว่ายังไงพี่
ได้ คือใส่แดงออกแดงครับ
ใส่แดงออกแดงเนาะพี่เนาะ
ใส่แดงออกแดงใส่ขาวออกขาวเขาเป็นโบ๊ทเนี่ย
แต่ถ้าใครผู้คนไหนที่เขาชอบแดงๆเขาให้เอาแดงมาใส่นี่คือแดงแน่นอนเพราะตัวนี้มัน
นี่ท้ายดี โอ้ลูกแดงเป็นมุม
ใช่ใช่
โบ๊ทครับผม
ครับผม39ครับคุณผู้ชมแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกสวย
ครับผม
แม่ก็สดดี
ราคาก็ถือว่าสบายกระเป๋านะครับ 39นี่ซื้อแล้วก็ยังมีตังค์เหลือนะครับ
แม่สดดี แม่ ไม่หมด หรือว่าเหลือเยอะสบายกระเป๋าเลย
ฮะ ยังเหลือตังค์ไว้ให้ซื้อยาซื้ออะไรได้อยู่ไหม
โอ้ เรื่องสบายกระเป๋าแบบหมด
<laughs> ถือว่ามันราคาไม่แรงเนี่ย ราคาพอฟังครับคุณผู้ชม
แต่สายขุนสายเอาไปคุมฝูงก็ไปมูนบาร์บามัน
ครับผม
ไปชุดนู้นเลยนะ ไม่ผิดหวังคู่นี้มันไม่ผิดหวังหรอกท่านทอม
เดี๋ยว ผมจะพาไปดูไอ้ตัวลูกมันอีกทีนะครับ
ถ้าท่านทอมมาเห็นท่านทอมก็อยากได้ตัวเองก็อยากได้ผมจะซื้อมาไง
<laughs> มันสวยมันสวยนะพี่เนาะหนังมันหนา
โอ้เขาให้ลูกดีลูกหนังหนาตัวเนี้ยเนี่ยผิดบามันไม่ผิดหวังหรอกครับ
ไปดูเดี๋ยวผมไปดูท้ายมัน โอ้โหดูท้ายมันคุณผู้ชมเว้ย ไม่ ท้ายอย่างใหญ่ครับ
ก็หวงลูกเขาอยู่
ธรรมดาแหละพี่ลูกคนมีลูกงามมันก็ต้องห่วงนะพี่นะ คือคนนั่นแหละ มีลูกสาวงามก็ยังห่วงนะพี่เนาะ <laughs> เอานะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าใครสนใจวัวสองแม่สองโคมนี้ก็ จะแปะเบอร์โทรของพี่ช่างกิจไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ รีบโทรมานะครับผมวัวเวทแบบนี้นี่ ไม่อยู่ไม่ค่อยนานนะครับ
ไม่มีแล้ว อาจจะอยู่เกือบ100สูง 150
<laughs> จะอยู่ ติดคอกไม่ค่อยนาน
ราคาเบาๆไปเลย42
อ่าฮะตัวลูกมัน
ลูก สาม แล้วลูกมันขายไปเลยผมเอาไว้ผมไปคุณ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชม
นี่ดูลูกเดินเนี่ยดูลูกเดินเนี่ยปุ๊บเลยโอ้โหยังกระช้าง
ดูสวดทรงองค์เอวครับ <laughs>
โอ้ไอตัวนี้ใหญ่ไปด้วยนะท้ายดีท้าย
โอ้สวยสวยพี่ผมมองผมยังว่าสวยเลย
ข้อขาใหญ่ดีครับ
แข้งขาโอ้
เอาละมั้งเดี๋ยวมันจะค่ำเนี่ย
เนาะพี่เนาะอ่ะ
เอาอะไรเนี่ยก็หน่อยนะครับคือช่างกิจก็ไม่ได้ลงเยอะเลย
ครับ
ครับผมครับก็เดี๋ยว มันมีหลายอย่างที่จะต้องทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็ยังคือกำลัง เพาะ
ครับ
ถ้าเป็นคนก็กำลังเพาะกล้าอยู่ไม่ใช่ถ้าเป็นต้นไม้กำลังเพาะกล้าอยู่
<laughs> โอเคครับ
ครับเดี๋ยวรอมันออกต้นออกใบแล้วถึงจะทำกันหนักๆกว่านี้
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังดูฐานค้างของอนันต์ทัวร์ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ครับทุกวันที่6 11
ครับ
16 21 26ที่ 1เหมือนเดิมครับผม
ครับ พี่ผมขอฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยพี่พี่จะจับฉลากการแจกวัว
อ๋อใช่ตอนนี้โทรมา5โรงเรียนแล้ว
วันที่เท่าไหร่ครับพี่ ครับผม
กำหนดคือ ภายในวันที่5นะครับเนาะเป็นนั้นไม่รับแล้ว
ครับตั้งแต่ก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่5ครับผม
ใช่ผมโทรมา
ก็ยังสามารถโทรเข้ามาสมัครก่อนได้
ไม่ได้สมัครอะไรก็โทรมาผมจะเอาเบอร์โทรที่โทรมานั่นแหละเอาไปจับฉลากเฉพาะแต่ขอเป็นเบอร์คุณครู
อืม ครับผม ครับผม
ไอ้ส่วนตัวที่คุณครูจะให้ใครก็แล้วแต่ดุลพินิจของคุณครูเขา
โอ
ครับเนาะผมจะ
้
จับวันที่10แล้วก็จะให้รู้ว่างัวตรงไหนก็คือเป็นวันที่10 แล้วก็จับวันนั้นเลย
10 ครับผม ครับ
เขียนเบอร์โทรใส่กล่องแล้วก็จับเลย
ครับ
แล้วก็พอจับได้เบอร์ใครก็จะโทรหาคนนั้นเลยแต่นัดรับงัวก็คือวันที่20นัดมาเอางัววันที่20 ครับผม
ครับผม วันที่ 20ครับผม
คือจับปุ๊บได้เบอร์แจกเลยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นไม่มีแต่ขอให้มาเอางัวค่ารถไปเอาไปเองจ่ายเองครับผมช่างกิจก็ให้เลยไม่มีอะไรมีอะไรจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับผมให้แล้วก็แล้ว
โอเคครับ <laughs> โอเคโอเคครับพี่ ครับผม ครับผม
ครับผมครับ
สุดท้ายนี้ยังไงพี่
โอ้ยฝากกดติดตามด้วย
อ่าฮะ
เผื่อมันมีอะไรดีผมจะแจกมามีเนี่ยมีหน่อกล้วยนะครับ
ครับผม
หน่อกล้วยก็เป็นหน่อกล้วยของเพชรปากช่อง 50มะลิออง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็จะมี เนเปียไทยเขื่อน
ครับผม
แล้วก็จะ มีหญ้านะ
ครับ แจกหญ้าด้วยใช่ไหมนี่พี่
มีพันหญ้าไงพันหญ้าเนเปียไทยเขื่อนหญ้าหวานอิสราเอล
อืมฮึ อืม ครับ
ครับผมก็จะมีแจกให้ฟรี
อ่ะพี่แล้วถ้าคุณผู้ชมเขาถามว่าแบบมีกล้วยดงกล้วยด่างอะไรเงี้ยช่างกิจมีไหมเงี้ยจะมีแจกไหมถ้ามีแจกไหมเนี่ยพี่
เนาะ โอ้ไม่แล้วครับ โอ้ผมให้ฟรีเลยก็ได้ผมกินลูกมันผมไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
เพราะว่า <laughs> ตอนนี้กระแสมันจบไปแล้วนะพี่ไอ้ด่างๆอะนะ
คือของอย่างนั้น ไม่ผมไม่รู้แต่ว่ากับผมมันไม่มีความหมายไงกับผมคือเน้นทำมาหากิน
อ๋อ โอเคครับพี่
เน้นที่ว่าเอาความเป็นจริงที่ว่าปลูกแล้วมันกินได้
อ่าฮะ
ปลูกแล้วมันต้นมันเอาไว้ให้งัวกินได้แล้วลูกมันเราก็ขายได้เหลือขายแล้วก็เอามากินได้คือผมเน้นเป็นเกษตรกรครับผมไอ้อย่างนั้นผมไม่รู้กับเขาหรอก
ครับผม อ่า โอเค โอเค
หวยก็ไม่ซื้อ
<laughs> โอเค
แต่ลอตเตอรี่ซื้อนะ
ลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วนะพี่นะ
โอเคเอาวันนี้
โอเคโอเคครับผม
เอาแค่นั้นก่อนเนาะ
ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ขอสวัสดีพี่กิตนะครับผม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ
เดี๋ยวมาดูได้เลยงัวในคอกมาดูได้เลยเยอะแยะ
อ๋อโอเคครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของช่างกิตแล้วก็
มานี่ก่อนนะนี่เร็ว
โอเคเดี๋ยวนะคุณผู้ชมพี่กิตจะพามาดูอะไรอีกแล้วครับ โอ้นี่มันอะไรพี่แบ้
ชอบเอาไป19,000แม่ลูก
โอ้ ชม19,000นะคุณผู้ชม
แม่ลูก
โอ้ผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะคุณผู้ชม19,000ซื้อแม่มันไปแถมได้ลูกแม่มันก็คุ้มแล้วเนี่ยคุณผู้ชม แล้วแถมเป็นแม่ลูกนะครับลูก
เอามันจะนาน
เอาตัวนี้เป็นไฮไลท์ไปเลยพี่
มันจะนานโอเคเอาพอ
นะ ไฮไลท์คลิปเอา 19,000ครับผม ครับผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ